ก็สวัสดีครับ
Freedom is hard fought.
วันนี้ในหมวดเกมนะครับ ก็จะมาลองเล่นสายแท้งที่ ที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยเล่นกันนะครับ ก็ตัวที่ผมเลือกก็เป็น Motos นะฮะ หรือใครจะออกมอโต้เนาะก็แล้วแต่นะครับ โอเคอันดับแรกเราไปป่วนกันเลนกลางกันก่อนครับ ป่วนครับวิ่งครับ สายปั่นครับ กงจักรครับ รอสัก cooldown นิดนึงครับ ปั่นคลิปครับปามโป้งปะไปนะฮะ ไม่มีอะไรครับ ป่วนอย่างเดียว จากตัวเราไม่ ไม่มีอะไรนอกจากวิ่งเร็วกับป่วนไปเรื่อย ปั่นไปเรื่อยฮะโอเค เคลียร์คลิปข้างบนก่อน ไม่ไหว อืมจิ้มไปดอกนึง กลับครับ เติมเลือด ออก Magic Ring สักหน่อย รี cooldown ปั่นครับ เฮ้ย มีเพื่อนออก ออกเลยครับ ตามฉันมา
I have seen the face of evil.
ลองดูกันนะ ครับว่า ให้เพื่อนตามฉันมามันจะเป็นยังไง เอาละ
Scorching brand!
ตามฉันมา ปั่นคลิปไปก่อน เรื่อยเรื่อยเรื่อยปั่นปั่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตีนกไป ปั่นปั่นปั่น จักรย่อนใช่แล้วอุ้ยถอยก่อนถอยก่อน ตามฉันมา
Have faith in your strength.
อืมอืมอืม ไม่ไหวครับหนีครับ หนีจ้า เป็นไงเพื่อน <laughs> ใครออกเราไม่ว่ากัน นะครับก็มันก็แล้วแต่ความ
I will have order.
เขาเรียกว่าอะไรนะก็ต่างคนต่างมีเหตุผลเนาะเอากลับกลับสิไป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 ตื้อตื้อ อย่าไปอย่าไปอย่าไปแจกเขา โอ้ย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 โอ้ อือหือ
Stand your ground.
กลับก่อน ตามฉันมา วิ่งกลับบ้านจริงด้วยไปไปกลับไปใหม่ มานี่มานี่มานี่
My life for my people.
เฮ้ยป้อมป้อมป้อม
Holy splendor!
เอาเป็น offlane นะฮะเราต้อง อย่าให้ป้อมแตกอือหือไปแล้วโอ้ยไปไปอ่าเราได้ไหม เอาสิเอาสิ เอาสิ เอาถอยถอยสิครับตามฉันมา ถอยสิครับ
I have seen the face of evil. Scorching brand!
ไอ้นกครับ โอ้มีเพื่อนมา อ้าว มาป้อมเหรอครับ เรียบร้อย เรียบร้อยดอกนี้ บูม คุณมาท้าทายใต้ป้อมก็ต้องโดนครับ
Have faith in your strength.
นี่ เออ <coughs> มาแล้วครับ วิ่งสู้ฟัด ช่วยเพื่อนตรงกลางครับ เข้าป่า
I will
เหมือน หนึ่งชั้นหนึ่งเข้าป่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกลับครับ ฟาร์มหน่อย ไม่มีใครฟาร์มเลย อันนี้อยู่ไกล อันนี้อยู่ไกล แอบเอาคลิป
Stand your ground.
แอบเอาคลิป ไป เอาเอาเอามาทำอะไร มาทำอะไรครับ มาทำอะไรครับ นี่เรียบร้อย คุณมาจ้อแจ๊อะไรป่าฝั่งนี้ หารู้ไหม
Holy splendor.
เอ๊ะคุณคุณ อืม
My life for my people.
ดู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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยอื้อหือโหดเกิน มาสิครับ มาครับ ตามฉันมา โอ้ ต้องกะระยะให้มันได้เลือดด้วย อื้อหือ สุดยอด
Holy splendor.
ว้าว เลเซอร์บีม ถอย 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 ถอยจ้ะ ถอยจ้ะ อืม นี่ต้องเติมเลือดนะเนี่ย อาการเนี้ย
Scorching brand. You're done.
ท่าไม่ดี อืม อืม
Holy splendor.
ตอดปัน ปัน ปัน อย่าไป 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 กลับไปใหม่ครับ ปวน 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 สายปวน อ้าวโห อะไรเนี่ย เนี่ย เนี่ย กระโดดเข้าไปทำไมเนี่ย นี่นะ เล่นยากอย่างหนึ่งนะ ให้ตามฉันมานี่ แล้วคุมไม่ดีนี่มันจะไปแจกเขาครับ
Scorching brand.
เพราะงั้น อ้าว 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 ผิดเหลี่ยม สวัสดีโทษที แหม พลาด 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 ผมไปเก็บเองซะงั้น หืม จะไปไหนแล้วนั่นนั่น ดู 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 กลับครับมา โอเค ไปใหม่ ไปใหม่ โอ้โห ป้อมเราจะแตก จะรอดไหมเนี่ย อืม อืม วิ่งสู้ฟัด ตี เราสองหนึ่ง เป็นไงเรา อี ยังไงครับ มันก็มีข้อดีของการตามฉันมาเหมือนกันนะครับ แต่ต้องคุมดีๆ ป้อมกลางเราโดนเล่นครับ นี่ อี อี ปั่นไล่มัน ปั่นไล่มัน แล้วเราก็ถอย <laughs> อุ้ย เพื่อนเล่น ไปสิครับ โอ้ย เสียจังหวะ อืม
Stand your ground.
ติดกำแพง
Holy splendor.
นี้ โอ้ เอาละ เขาเล่นป้อมเราแล้ว ไปไม่ทันแล้วก็เอาป้อมนี้คืนครับ เอาป้อมนี้คืนครับ นี่เพื่อนครับ โอ้โห เพื่อน โอ้โห ตามฉันมา เอา เอา เอาป้อมมาคืนเหมือนกันครับ อ่า ไม่ได้เว้ย ถอย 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 เสียป้อมมา เคลียร์คีปก่อน ตามมาครับ นี่
Have faith in your strength.
เราจะไปเอาป้อมคืนครับ ต้องเอาคืน อยู่แถวนี้แหละ นั่นไง เอาไม่หนีด้วย งงงกงกง อะไรก็ไม่รู้ ไปเอาป้อมครับ เอาป้อมคืนครับ ตึงตึงตึง
Holy splendor!
อ่า ได้คืนเจ โอเค ไปไหนต่อ อุ้ยดูดูดูโอ้ยโจโจโจใจเย็นด้วย เอ้ย สองหนึ่งครับ สองหนึ่ง สองหนึ่ง สองหนึ่ง
The Dominion stands forever strong.
เหมือนพี่เลี้ยงเด็กไงไม่รู้ พาไปด้วยทุกที่เลย เอาละได้บอมแล้ว
I have seen the face of evil.
นี่จะวิ่ง ล้ำไปเรื่อยเลยเนี่ย เอาเอาเอาอยู่ดีก็กระโดด
Holy splendor!
ทืบเขา โอ้ย เอ้ย เอ้ย ใจใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ย โอ้ย เอ้ย คิดอะไรมากครับ เล่นเพื่อความบันเทิงนะฮะ ไปเรื่อยๆครับ เอาป้อมครับ ป้อม เกือบตาย ยังไงดี หาคีบเติมเลือดก่อน โยกโยกเราโยกครับ
I will have order.
คู่หูเราเรียบร้อยไปแล้ว มันจังหวะตะลุมบอลมันจะเข้าอย่างเดียวเลย
Scorching brand!
นี่คือระบบตามฉันมาอัตโนมัตินะฮะ
My life for my people.
เวลามันเจอศัตรูมันจะบวกเดียวเลย เอาเอาละ เอาละ มาแล้ว นี่เพื่อนเราไปแล้ว นั่นไง สองลุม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  ภาคภูมิใจเหลือเกิน
Have faith in your strength.
ผมต้องยอม
I have seen the face of evil.
ตามฉันมา ตามฉันมาไอ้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 อ้าวไอ้ไอ้
Now, that's one
โอ้มันจริงๆคือคือต้องยอมรับว่าเพื่อนเก่งเลย นะ
glorious future.
<coughs> โอ้ยเฮ้ยบัตบัตเตอร์ไฟ
Holy
อีอีปันปันปันโอ้ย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 อ
Scorching
ี
is gone.
ใจเหลือเกินเวลาช็อตของเขาเนี่ย <laughs> เกมครับปิดเกมครับ เพราะยังไงเราก็จำนวนก็สี่ห้านะต้องรีบปิดเกมออกเป็นไงครับกับการตามฉันมาครั้งนี้นะฮาจริงๆนะครับ
Holy splendor!
ก็เล่นเพื่อความสนุกครับ ไปพบกันใหม่สวัสดีครับ